มาฟังประวัติหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยหรือวัดคลองด่านกันบ้างนะครับ หลวงพ่อปานท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2368 ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแจ้งหรือวัดอรุณกรุงเทพมหานครเพื่อเรียนหนังสือไทยหนังสือขอมมูลกระจายและหนังสือใหญ่ หลังจากนั้นท่านได้สึกจากสามเณรมาช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพทำจากและตัดฟืนไปขายเป็นอาชีพประจำท่านเป็นผู้มีนิสัยอดทนหนักเบาเอาสู้ทำให้พ่อแม่เบาใจไปได้มากทีเดียวต่อมาเมื่อท่านอายุครบ20 ปีท่านก็ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดอรุณโดยมีพระศรีสักยมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็ได้อยู่ศึกษากับพระอุปัชฌาย์หลายปีท่านมีความสนใจในทางกรรมฐานเป็นอย่างมากหลังจากนั้นท่านก็ได้กราบลามาอยู่ที่วัดบางเหี้ยตำบลบางเหี้ยอำเภอบางบ่อท่านประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยเจ้าอาวาสขณะนั้นได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ปกครองดูแลพระเณรออกพรรษาแล้วท่านก็ออกรุกขมูลบุกดงพงป่าเพื่ออบรมสมาธิฝึกกรรมฐานแสวงหาความรู้วิทยาอาคมจากสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหากรู้ว่าอาจารย์ที่ไหนดีท่านก็บุกไปจนถึงเพื่อขอศึกษาพุทธาคมกับอาจารย์นั้น ท่านสนใจในวิชาไสยศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงไม่มีความยากสำหรับท่าน เมื่อมีความชำนาญคล่องแคล่วในเวทมนต์คาถาก็ทำให้เกิดความขลังความรู้ความสามารถก็ทวีเป็นเงาตามตัวต่อมาท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสปกครองสงฆ์ดูแลวัด นอกจากนี้หลวงพ่อปานท่านยังเป็นหัวหน้าสายรุกขมูลและสอนกรรมฐานอันลือชื่อการออกธุดงควัตรท่านจะเป็นอาจารย์ควบคุมพระเณรบางปีก็ถึง500รูปพระกรรมฐานของสายนี้มีชื่อเสียงมาก่อนกรรมฐานสายอาจารย์เสาอาจารย์มั่น เนื่องจากหลวงพ่อปานได้ศึกษาวิทยาคมในการสร้างเสือมาโดยสมบูรณ์แบบท่านเริ่มสร้างแจกจ่ายให้กับประชาชนแถวย่านบางเหี้ยก่อนที่วัดจึงต้องต้อนรับประชาชนที่พากันหลั่งไหลเข้าสู่วัดบางเหี้ยเพื่อรับแจกเสือตอนแรกคนแกะเสือก็มีเพียงคนเดียวต่อมาต้องเพิ่มคนแกะเรื่อยๆจนถึง4คนและมากกว่านั้น แต่ที่มีฝีมือนั้นมีอยู่4คนใครต่อใครก็พากันกล่าวขานว่าเสือของหลวงพ่อปานแม้แต่เด็กเล็กๆก็ยังรู้จักและในสมัยนั้นไม่มีใครทำเลียนแบบสำหรับหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนั้นท่านแก่กว่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโค40 ปีและในจังหวัดสมุทรปราการในสมัยก่อนมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งซึ่งไหลผ่านป่าดงพงผีมีต้นน้ำอยู่8 ริ้วมาลงทะเลที่สมุทรปราการทุกครั้งที่น้ำทะเลหนุนน้ำเค็มจะทะลักเข้าไปตามแม่น้ำลำคลองต่างๆทำให้ชาวบ้านในย่านนั้นได้รับความลำบากสิ่งที่ไหลขึ้นมาตามน้ำคือตัวเหี้ยตะกวดและจระเข้ จนต้องมีการทำประตูกั้นน้ำไว้เพื่อมิให้น้ำเค็มจากทะเลไหลขึ้นไปปนกับน้ำจืดและเพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลานที่มีชุกชุมมิให้แพร่หลายไปตามลำคลองต่างๆด้วยเหตุนี้เองที่มีสัตว์พวกนี้ชุกชุมชาวบ้านจึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านบางเหี้ยและคลองบางเหี้ยส่วนวัดก็ตั้งชื่อว่าวัดบางเหี้ยเช่นกันมีสองวัดคือวัดบางเหี้ยนอกกับวัดบางเหี้ยในประตูที่กั้นคลองนั้นมีชื่อเรียกกันปัจจุบันว่าประตูน้ำชลหารวิจิตรต่อมาในปีพุทธศักราช 2443 ประตูน้ำเกิดชำรุดต้องทำการซ่อมแซมหลายครั้งเมื่อแล้วเสร็จได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จไปที่ตำบลบางเหี้ยจังหวัดสมุทรปราการเพื่อที่จะทำพิธีเปิดประตูน้ำใหญ่ที่ตั้งอยู่ในคลองบางเหี้ยปรากฏว่าพระองค์ท่านทรงประทับอยู่ที่คลองด่านถึง3 วันบรรดาชาวบ้านที่อยู่ในแถบถิ่นบางบ่อบางพลีบางเหี้ยและบริเวณใกล้เคียงเมื่อรู้ข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาเปิดประตูน้ำต่างก็พากันเตรียมข้าวของที่จะถวายและหลวงพ่อปานก็ได้นำเขี้ยวเสือที่แกะอย่างสวยงามใส่พานแล้วให้เด็กวัดซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านอายุประมาณ8 ขวบหน้าตาดีเดินถือพานที่ใส่เขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือเดินตามหลังท่านเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวที่ริมคลองด่านเมื่อไปถึงที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หลวงพ่อได้เรียกเอาพานใส่เขี้ยวเสือจากเด็กผู้ติดตามแต่เด็กคนนั้นเกิดประหม่าด้วยอาการตื่นเต้นและได้สะดุดล้มพานที่ถือมานั้นได้หลุดจากมือและเสือแกะทั้งหมดได้หล่นลงไปในน้ำ เมื่อหลวงพ่อปานท่านเห็นเช่นนั้นก็ได้ให้ลูกศิษย์ไปหาเนื้อหมูมาและเอามาเสียบกับไม้ท่านก็แกว่งล่อเอาเสือขึ้นมาต่อหน้าต่อตาพระพักตร์องค์ในหลวงรัชกาลที่ 5 ในหลวงท่านทรงตรัสว่าพอแล้วหลวงตาพอแล้ว หลังจากนั้นหลวงพ่อท่านก็ได้ถวายเขี้ยวเสือแกะนั้นแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งจึงตรัสถามชื่อพระเถระรูปร่างสูงใหญ่ผู้ปลุกเสกเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานทูลว่าท่านชื่อปานเป็นเจ้าอาวาสวัดบางเหี้ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5มีรับสั่งกับพระปานว่า ได้ยินชื่อเสียงและกิตติคุณมานานเพิ่งเห็นตัวจริงก่อวันนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงรับสั่งถามว่าที่แจกเครื่องรางเป็นรูปเสือนี้มีความหมายอย่างไร หลวงพ่อปานท่านทูลตอบพระองค์ว่า มหาบพิตรอาตมาได้ไปรุกขมูลธุดงค์ในป่าพบเสือตัวใหญ่หลายครั้งได้สังเกตดูเห็นว่าเสือเป็นสัตว์ที่ปราดเปรียวฉลาดว่องไวเฉียบขาดมีตบะและอำนาจสามารถที่จะใช้ตาสะกดสัตว์อื่นให้อยู่ในอำนาจได้ คนทั่วไปเรียกผู้ร้ายใจฉกรรจ์ว่าไอ้เสือ ก็คือเอาความเก่งกาจของเสือมานั่นเอง การที่ทำเครื่องรางรูปเสือมิใช่จะสนับสนุนให้คนกลายเป็นเสือ หรือกลายเป็นโจรเป็นไอ้เสือ เพียงแต่ต้องการเอาลักษณะของเสือจริงในป่าที่ปราดเปรียว